ตอนนี้เป็นเวลาเช้ามืดนะคะ ยังไม่ค่อยสว่างเลย เราจะอุ้มน้องพิมพ์ไปที่เมืองกาญ เราจะไปบริจาคของเล่นกัน เราก็นอนไปก่อน มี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 
ตรงนี้ตัวหนักมากลูกไม่ไหว
ยี่สิบหกเลยแบกไปไปเป็นไงไหวไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ
นี่คือของที่เราจะเอาไปบริจาคนะคะ ก็คือจะเห็นว่าวันนี้เราไม่ได้เอารถเราไป คือพอเราจะไปบริจาคแล้วทางมิตซูบิชิรู้เขาก็เลยให้ยืมปาเจโร่สปอร์ตใหม่มา เพราะว่าบอกว่าจะขนของก็คือมันจะขนได้เยอะ ข้างหลังมันใส่ลังได้เยอะกว่ารถเราอะค่ะ ขนของเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปขนเด็กกันค่ะ เด็กจิ๋วค่ะเขายังหลับ สนิทอยู่เลย ยังไม่ค่อยสว่างเลยนะคะ เราจะไปแต่เช้าตรู่เลย ขับดีไหมคะเหมือนคราวก่อนไหมคะ
ดีค่ะ เหมือนค่ะ
หรอ
เอ๊ะรู้สึกว่ามันแตกต่างจากคราวก่อนนิดนึงนะ
คือสีเหรอคะ
เออค่ะสี <laughs> สีกัน
คนนี้ขาวคนนี้เทา
แม่รถคันนี้ข้อดีคือไฟสว่างมากไฟหน้าดูดิ
อ่ะเหรอยังไงคะ
ไฟหน้ามันจะสว่างมากจะเป็นแสงสีขาว
เหรอ
สว่างแล้วจะไม่แยงตารถคนอื่น
เห็นกระบะคนอื่นมันจะแยงตานะ คันนี้ไม่แยงเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตื่นแล้วเหรอคะ วันนี้มารถคนอื่นอีกแล้วเหรอคะลูกใช่รถหนูไหมคะเนี่ย ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ รถใครคะ
รถป๊าป๊า
รถป๊าป๊าออก
มัน
เออไม่เหมือนสิลูกเห็นไหมข้างหลังก็กว้างกว่ารถป๊าป๊ายาวไปตั้งเยอะ ใช่ไหม
รถคันนี้หนูเคยนั่งไหมคะเด็กจิ๋ว
เคยไหมคะ
จำได้ยังที่มีจอทีวีข้างบนไงนี่ไง
ไม่เคย นี่ไงมีจอทีวีข้างบน
ช่วย
จำได้ยัง
เอออ๋อจำได้แล้วหนูเคยนั่ง
รถคันนี้ค่ะ คอนโซลพวงมาลัยอะไรมันจะไม่เหมือนอารมณ์รถกระบะนะคะ
เออข้างในเขาจะทำให้ดูแบบเออดูหรูหรานิดนึงนะคะแนวแบบสปอร์ตอะไรอย่างนี้ออกแนวทันสมัยดู
เป็น เอส ยูวีค่ะ
modern ใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นโครเมียมค่ะ
อ่าเป็นโครเมียม
ป๊าป๊ายังเป็นลายไม้อยู่เลยค่ะ
<laughs>
นี่มี cruise control ด้วยดิ
cruise control คืออะไรคะเดี๋ยวน้องๆดูแล้วงง
ก็ล็อกความเร็วอะครับล็อกความเร็วไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
ไม่ต้องเหยียบคันเร่งล็อกเอาไว้เลยเท่าไหร่แล้วมันแล่นไปเท่านั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่มันจะมีปุ่มควบคุมต่างๆครบถ้วนค่ะ
อ๋อจิ้มที่พวงมาลัยได้เลย
ใช่แล้วพวงมาลัยมันจะเบามากค่ะแต่ว่าเผื่อขับเร็วมันจะมีสั่นหน่อยนะ
อ๋อ รออ้าวแล้วที่ปะวะ
เออแต่ว่าเพราะเขาบอกมันเป็นการดีไซน์มันจะเป็นแบบสองแกนลดแรงกระแทกเวลาชน
อ๋อมีเหตุผลเออมันไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะเชื่อก็ได้ค่ะเชื่อก็ได้
จะลองดูไหมครับเวลาชน แต่มันจะควบคุมง่ายค่ะ
เออไปแล้วค่ะ
เบาะมันนุ่มกว่าที่นอนเรา
โอ้ย
นี่เขามีน้องใหม่หลายตัวมากนะแต่ว่าเขายังเอาหมีหมีอยู่เลยครับเมื่อเช้า
ใช่ นี่คือที่รักอันดับหนึ่งค่ะ ยังไง
นั้นเขาขี้โกงข้างหน้าเราเนี่ย
คันไหนคะ
ที่หัวจะบุบบูบี้นิดนึง
ไหนอะ ไก่ๆนู้นน่ะเหรอคะ เขาทำอะไรเขาไก่นู้นไม่ใช่คันนี้นะ นู่น
เขาอยู่จากตรงเนี้ยเขาไปแซงหน้าเราตรงนี้เลยอ่ะ
เอ้ยไม่ เขาเขาเปลี่ยนเลนมาหน้าเราเขาขับเร็วกว่าเราเขาไม่ได้ขี้โกงแต่แค่เขาปาดกับฉันไปนิดนึงใช่ไหม
แต่กระชั้นนิดนึงเท่านั้นเองใช่ไหม เอ๊ะป๋าปาดคืนไหมฮะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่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 ค่ะขอบคุณ
ป๊าป๊า
พูดเล่นค่ะ
นะคะ
คือแล้ว
ไม่ควรค่ะไม่ควรค่ะ
ไม่ค่ะไม่ควรทำค่ะ ไม่ควรปาดนะคะ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ
เราขับช้าๆนิ่ง
ขับแบบตาม speed limit นะคะ แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยไม่ปาดหน้าใคร
เด้อ
โอเคไหมคะ คือแบบบ้านเราใช้ drive thru ประจำสะดวกดีนะคะ ใครเคยจะใช้ drive thru กันบ้างคะ
ชุดแม็กนักเก็ตค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตปั่นค่ะ
ช็อกโกแลตปั่นแก้วใหญ่เลยไหมคะ
ใหญ่ไหม
ๆค่ะใหญ่ค่ะ
ใหญ่ค่ะ เด็กจิ๋วสั่งเองเป็นด้วย
อ่าแล้วเราก็มาจ่ายตังค์ช่องนี้
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้รับอาหารเลย
อ๋อ รับช่องหน้าค่ะ แม่ก็ตกใจนึกว่าอะไรเขารับช่องหน้ากันลูก
นี่ช่องหนึ่งค่ะ
นี่นี่ก็จะมีช่องรับอาหารอีกช่องนึง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โอ้ ร้อน อ๋อโรลี่ลิงพองเออเออ
อ่าค่ะ
เออ อืมเย็นขึ้น
เฮ้ยจิ๋วนี่ดีอะมีแอร์อยู่ข้างหลังด้วยนะรถปลาไม่มีอะ
อืมอะไร
เดี๋ยวนี้ร้อนๆก็น่าไปจอดได้เลยใช่ไหม
ใช่ เค็มขาไก่อะไรกินแล้วติดคอคะ
ไก่อะไรกินแล้วติดคอ ไก่ชิ้นใหญ่
ไม่ใช่
ไก่แข็ง
ไม่ใช่
ไก่อะไรคะ
ไก่ย่างก้างใหญ่
อืม โอเคค่ะ บ้านเด็กนะคะ ถึงแล้ว ที่ที่เราจะมาบริจาคของเล่น โครงการของเล่นดีๆให้เธอกัน เราเคยมาที่นี่เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วนะคะ น้องพริมยังเป็นเด็กน้อยต้องอุ้มอุ้มอยู่เลย
ตอนนี้ถึงที่โรงเรียนหมู่บ้านเด็กแล้วค่ะ
มีตั้งแต่ปสองถึงปหกนะครับที่นี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นเด็กกำพร้ายากจนก็ร้อยสิบห้าคนครับตอนนี้
ร้อยสิบห้าคนปสองถึงปหก
ครับ ใช่ครับส่วนน้องที่จบปหกแล้วก็มีรถรับส่งไปเรียนในเมืองแล้วก็กลับมาพักที่นี่เหมือนกัน
สองร้อยไร่ใหญ่มาก
ค่ะทั้งหมดสองร้อยไร่ค่ะ
ในนี้เขาจะทำเกษตรทำนู่นนี่แบบเป็นการเรียนการสอนไปด้วย แล้วก็เหมือนกับ
ค่ะเป็นการเรียนการสอนไปด้วยค่ะช่วงบ่าย
เออเอาไปใช้งานจริงด้วยเอาผักไปกิน
ค่ะ
เอาปลาไปกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ปห้าดูแลนกกระทา
อ๋อมีหลายตัวเยอะเหมือนกันนะไก่ใบเล็ก
ค่ะแขก ก็ถึงเวลาให้อาหารเขาก็จะมาให้อาหาร
ครับ
นี่ไงไข่เต็มไหมคะ
อ๋อเออใช่
อันนี้เลี้ยงเอาไข่เหรอ
ค่ะ คือช่วงช่วงบ่ายเราจะไม่ได้เรียนหนังสือ เราจะมาฝึกอาชีพ
อ๋อ
ต้มกระดาษสาเหรอลูกเหรอ
ปสาม
ปสามกระดาษที่มันแบบเยื่อเป็นเหมือนเยื่อเยื่อไม้อะเดี๋ยวไว้แม่กลับไปให้ดู
อ่าค่ะ อ่า
ตรงนู้นมันจะมีศาลาท่าน้ำเป็นน้ำแม่น้ำแควเนี่ยเนี่ยเขาเขาบอกว่าตอนเย็นๆก็จะให้น้องๆสี่โมงเย็นลงไปเล่นน้ำไปอาบน้ำซักผ้าอะไรกันอาบน้ำอาบท่า
เออ เอามารอสี่โมง
เราสี่โมงให้น้องพิมลงไปอาบด้วยเอาไหมลงไปอาบในแม่น้ำได้ไหมอันนี้เรามาดูน้องๆทานข้าวกันก็คือจะมีการเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กเด็กๆได้ถ้าวันหลังใครอยากมาเลี้ยงก็ได้นะคะโรงเรือนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ของเด็กเล่นอะไรเงี้ยก็จะมีผู้ใจบุญเอามาให้นะคะ ได้ไหมคะ
โอ้ย
<laughs> นี่น้องๆเจ้าของของเล่นเขากินข้าวกันอยู่นะคะเด็กจิ๋วก็มาเล่นของเล่นเขา <laughs> ขอยืมเล่นแป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้ยนี่ตอนเด็กแม่
ที่โรงเรียนเราไม่มีแม่น้องพิมต้องจับตรงนี้อ่ะ
โปรดปรานมากนะ
ใช่คือที่โรงเรียนเราไม่มีแบบนี้แต่เราเห็นที่โรงเรียนอื่นแล้วเราแบบอยากเล่นมากอ่ะแต่โรงเรียนเราไม่มีอ่ะ
จริงเหรอครับ ของเรียนเราก็ไม่มีมีเป็นรถไฟครับแบบนี้เป็นรถไฟ
หรออ่ะจับดีๆนะ เริ่มแล้วนะ คะ
ทำให้หยุดก่อนค่ะ
ทำให้หยุดอ่าทำให้หยุด เออแม่กดเอาดีกว่า <laughs> ดีไหม อันนี้เป็นเครื่องเล่นที่แม่ไม่ชอบเลย
ช่วยหมุนยังไง
เพราะว่ามันจะอ้วก เนี่ยแล้วเด็กก็จะหมุนกันเร็วๆตอนที่โรงเรียนเก่านะแล้วก็มีเด็กบางคนจะมาเกาะข้างๆแบบมันจะเต็มไง
เฮ้ย เพื่ออะไรเอาจริงเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าของที่โรงเรียนเราอ่ะมันจะอันเล็กๆตอนอนุบาลอ่ะ
ตอนตอนตอนโรงเรียนแสงโสมเด็กจิ๋วก็มีค่ะแต่ว่าคล้ายๆเป็นเหมือนกับว่าเป็นม้าแบบว่าคล้ายๆเป็นสัตว์แล้วก็นั่งแบบ
มันเล็กกว่านี้
อ๋อเป็นม้าหมุน
ทีละตัวแล้วก็เอาต่อมาแล้วเด็กๆก็จะหมุนนะคะแล้วบางทีก็แบบว่าไม่ต้องหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเพื่อนข้างๆมาเดินจูงให้
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
เออบางทีก็จะมีเพื่อนข้างๆมาเดินจูงให้
อ๋อ อย่างนี้ อ๋อ
โอ้ยปวดหัวเวียนหัว
อ๋อมึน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 
ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ
ค่ะน้องพิมพ์กับคุณแม่ป๊าป๊าก็ได้เอาของเล่น เอ่อ
โครงการของเล่นดีๆให้เธอ่
ใช ที่น้องๆช่วยส่งมาแล้วก็มาที่หมู่บ้านเด็กที่กาญจนบุรีให้น้องๆเรียบร้อยแล้วนะคะ
นำมาบริจาค ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ร่วมกันบริจาคทำโครงการดีๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะขอบคุณมิตซูบิชิปาเจโร่ด้วยนะคะที่อุตส่าห์เอาปาเจโร่สปอร์ตใหม่มาให้เรายืมใช้ทำให้วันนี้ขนของได้สบายมากไม่ต้องไปแออัดในรถป๊าป๊านะคะอ๋อ
ค่ะ โครงการยังมีอยู่นะคะส่งมาได้เรื่อยๆเลยค่ะ
อ่าโครงการยังมีอยู่ ตู้ปอนอ
สิบเอ็ดค่ะ
สนสบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ใครอยากบริจาคของเล่นที่สภาพยังดีแต่ไม่ได้เล่นแล้วก็ส่งมาให้น้อง Prim แล้วเดี๋ยวน้อง Prim จะรวบรวมแล้วก็หาไปที่อื่นๆอีกนะคะ
บ๊ายบาย
รถนั่งดีไหมแคมุน
ดีมากมันกว้าง <laughs> มันใหญ่นั่งสบาย
ดีสบายมากค่ะ
นะ
มีของข้างหลังหลายลังแล้วข้างนอกข้างหน้ายังสบายเลย
จะบอกว่า
แล้วตอนนี้ของหมดแล้วทำไง
ที่นั่งข้างหลังตรงนี้ค่ะ สามารถยกออกได้ด้วยค่ะ
อ๋อเขาพับพับลูกจริงๆแล้วมันมีสามแถวแต่สุดท้ายพับแล้วก็เอาลังใส่ใส่ใส่ได้เต็มเลย
นี่ค่ะ ข้างหลัง
นี่เขาพับแบบนี้พับแบบนี้ค่ะ
ไหนไหนนี่เขามีที่เชือกดึงลูก
นี่ค่ะ
อ่านี่ไงเขาพับมาราบเลยถ้าเกิดว่าไม่มีของแล้วเราก็เอาขึ้นไปแล้วก็นั่งข้างหลังได้อีกสองที่ค่ะ
ครับ ค่ะ
อืม
อืม
จริงๆนั่งที่สามที่นะคะถ้าเป็นเด็กอะค่ะ
เยี่ยมค่ะ
ถ้าตัวเล็กใช่ไหมคะถ้าอย่างแม่ได้กี่ที่คะ
ถ้ายังไม่ได้ถาม
ที่เดียว
<laughs> เกินไปแล้วค่ะป้า
ถ้ายังไม่ได้
อ่ะไปดีกว่ากลับกลับกรุงเทพแล้วนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย